ครับหรือว่าพี่อู๋ทรยศเรานี่เองครับก็ อยากให้พี่อู๋มาครับรายการนี้
สวัสดีครับทรยศนะครับ อูครับจาก The YERS ครับ เรียกแบบไหนก็ได้นะครับ วันนี้มา Alien Pick ที่ CD Cosmos ครับ ซื้อกลับบ้านนะครับ เพราะว่าตามหามานาน เขาให้ผมเลือกนะครับ แผ่นที่ปกไม่สอดคล้องกับเพลงนะครับ ผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นปกอัลบั้มนี้ ที่แม้แต่ผมเองที่หยิบเมื่อกี้ ก็ยังไม่รู้เลยครับว่ามันคืออัลบั้มของใคร ซึ่งจริงๆแล้วมันคือแผ่นซิงเกิลนะครับของ New Order เพลง Blue Monday นะครับ ตัวนี้เป็น reissue แล้ว จริงๆมันมีหลายปกมาก แต่ว่าปกเนี้ยไม่มีข้อมูลอะไรเลย แม้กระทั่งตรงสันปกก็เป็นชื่อบริษัทชื่อแบบโรงงานที่ทำอัลบั้มนี้สุดยอดฮะ นี่คือ เราไม่สามารถรับรู้ได้เลยว่าปกแบบนี้ <laughs> คือเพลงอะไรนะครับ New Order ครับ Blue Monday แล้วก็อีกอันนึงครับที่รู้สึกว่าดูปกแล้วก็ไม่สามารถรับรู้ได้เลยว่ามันคืออะไรนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครดูผิวเผินน่าจะคิดว่าเป็นอัลบั้มแบบอิเล็กทรอนิกส์แต่ว่าจริงๆแล้วนี่คือวงโปรดของผมอีกวงหนึ่งนะครับ The Mars Volta นะฮะ ก็คืออัลบั้มชื่ออ่านยากนิดนึง Frances The Mute Frances The Mute เป็นอัลบั้มชุดที่ 2 ของ The Mars Volta นะครับ ก็ใครจะไปรู้ว่านี่คือดนตรี Progressive Psychedelic Rock นะฮะ ที่เดือดดาลมากๆ เป็นอัลบั้มขึ้นหิ้ง ของคนทั่วโลกแล้วก็ของผมด้วย นี่ครับ Frances the Mute เห็นไหม เห็นอยู่เนาะโอเค อัลบั้มที่ผม เลือกมาความชอบในการบันทึกเสียงนะครับ นี่คืออัลบั้มที่บันทึกเสียงยอดเยี่ยมสำหรับผมนะครับ เสียง snare ในอัลบั้มนี้เนี่ยเป็นที่โจษจันในโลกนี้นะครับ Metallica อัลบั้ม St. Anger นะฮะไม่มีใครชอบอัลบั้มนี้เลย มันลิงก์ไปถึงข้อต่อไปด้วยนะ ที่เขาให้ผมเลือกมาว่าอัลบั้มที่คนอื่นไม่ชอบแต่ผมชอบ St. Anger ครับ Metallica ครับก็คือเสียง snare สุดยอด แล้วผมพยายามจะทำอัลบั้มทรยศชุดใหม่เนี่ยให้มีเสียง snare ได้เหมือนอัลบั้มนี้มากที่สุด ซึ่งผมเบื่อกับ snare low tune บะบะแล้วอะผมรู้สึกว่ามันฟังแล้วแบบ ไม่ชอบแล้วอะ ผมว่ามันเอาแล้วนี่นะครับเสียง snare แหลมเปี้ยว แล้วก็แสบหู แล้วก็ทะลุทะลวงเสียงร้องต้องอัลบั้มนี้เลยครับ Metallica St. Anger ครับ
Agree with that?
อัลบั้มที่คนอื่นไม่ชอบแต่ผมชอบก็เป็นอัลบั้มนี้แหละครับ ผมว่าน่าจะเป็นด้วยความผูกพันที่แบบว่าจริงๆ Metallica มีมานานแล้วแหละ แต่ว่าช่วงที่ผมได้มีโอกาสฟังเพลงต่างประเทศเนี่ยเป็นช่วงที่ Metallica ออกอัลบั้มนี้พอดีแบบเราได้เห็นตาม Channel V ตาม MTV อะไรเงี้ย St. Anger อย่างเงี้ยที่ MV อยู่ในคุกอะมันแบบมันเป็นภาพจำเป็น memory ที่เราเวลาเรานึกถึง Metallica เราจะนึกถึง MV ตัวนี้ตลอด ก็เป็นอัลบั้มที่โผล่มาในปี 2003 ซึ่งเป็นปีที่แบบเราคลุกคลีอยู่กับ Channel V Thailand แล้วก็ได้ดู MV ในอัลบั้มนี้บ่อย ก็ใครไม่ชอบแต่ผมชอบจุดนี้ครับ
Saint Anger round my neck. He never gets respect.
ผมขอเติมนิดนึงนะครับ อัลบั้มที่ <laughs> คือไม่ใช่เชิงทุกคนไม่ชอบนะ มันจะมีคนที่ชอบและคนที่ไม่ชอบ แต่คนไทยส่วนใหญ่จะไปติดภาพวัยรุ่นนะ วัยรุ่นรุ่นผม แล้วก็เด็กลงไปเป็นต้นไปเนี่ย จะไม่ค่อยชอบ Eagles กัน เพราะว่าจะไปติดภาพ Eagles Hell Freezes Over ที่ Power Buy ที่เขาเป็นเล่นคอนเสิร์ตอะคูสติกที่ Power Buy ชอบเปิดนะฮะ แล้วก็ทุกคนจะเกลียด Hotel California มาก เพราะว่าเป็นเพลงแบบเพลงเด็กเด็กรวมวงกัน แล้วก็จะโชว์ skill เพื่อที่จะเล่นเพลงนี้ประกวดกันอะไรเงี้ย ซึ่งมันเลยบอกไม่ได้ว่าอัลบั้มนี้คนชอบหรือไม่ชอบ แต่ว่ามันก็จะมีคนที่ไม่ชอบ พอรู้สึกว่ามันเชย พอรู้สึกว่ามันล้าสมัยมาก แต่สำหรับผมแม่งอัลบั้มนี้แม่งคือแบบการ recording มันการเล่าเรื่องมันการแบบณวันนั้นน่ะในยุค 70 อ่ะมันล้ำสมัยแล้วมันเท่มากทั้งการแต่งตัวทั้ง artwork ทั้งแบบวิธีคิดวิธีเล่าเรื่องอะไรเงี้ยผมก็เลยขอเลือกอัลบั้มนี้อัลบั้มที่บางคนไม่ชอบมากๆ แต่ผมโคตร love และเป็นอัลบั้มที่ผมฟังบ่อยมาก มีโอกาสได้ไปเดินผ่านห้องอัดที่บันทึกเสียงอัลบั้มนี้ด้วย Hotel California Eagles ครับ
Welcome to the Hotel California. Such a lovely place, such a lovely place, such a lovely face.
เขาให้ผมเลือกอัลบั้มที่มาก่อนกาลนะครับ อันนี้ก็เป็น The Mars Volta เช่นกันนะครับ ผมยังตกใจเลย ผมเป็นแฟนของวงนี้นะ แล้วก็ผมหาอัลบั้มนี้แผ่นนี้มานานมาก เขาเพิ่งออกเมื่อไม่นานมานี้แหละ เป็น reissue นะครับ ไม่ใช่ reissue แผ่นนี้ไม่เคยทำมาก่อนเลยด้วยซ้ำเป็นอัลบั้มก่อนชุดแรก The Loose in the Comatorium ซึ่งเป็นอัลบั้มแจ้งเกิดของ Mars Volta นะครับอัลบั้มนี้เป็น unfinished original recording ซึ่งเป็น recording ที่ไม่ได้ถูกเผยแพร่มา แล้วก็ผมรู้สึกว่าวงดนตรีวงนี้มาก่อนกาลแบบหลายขุมมากๆอ่ะแน่นอนแหละมันมีวง progressive แล้วก็วง psychedelic เยอะมาก แต่ว่าอันนี้คือวงดนตรีที่มี sound ไม่มีใครเคยทำแบบนี้มาก่อน ไม่มีใครมีเรียบเรียงเพลงแบบนี้มาก่อน ก็ผมคิดว่านี่แหละครับจุดกำเนิดของ The Mars Volta ที่ทำให้ผมหลงรักอัลบั้มนี้ ซึ่งมันสอดคล้องตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าคนที่มาก่อนกาลคือ Mars Volta จริงๆ แต่พอไปศึกษาอัลบั้มศึกษา inspiration ของ Mars Volta ดีๆเนี่ยผมก็มาเจอกับ มหาวิษณุออเคสตรานี่แหละครับ คนที่โคตรโคตรมาก่อนกาล ซึ่ง จอห์นแม็กลาฟลินเป็นหัวหน้าวงมหาวิษณุออเคสตรานี่แหละ ก็เป็นวง ฟิวชั่นแจ๊สเป็นฟรีแจ๊สเป็นเชื่อมันคือสำหรับผมมันคือแบบ มันคือการเอา Pink Floyd ที่มึนเมามากขึ้นไปอีกประมาณ 10 เท่าอ่ะ แล้วก็มันคาดเดาอะไรไม่ได้เลย แล้วก็มีมือกลองคนโปรดที่เล่นกับจอห์นแม็กลาฟลินประจำของผมอีกคนหนึ่งคือบิลลี่คอปแฮมนะครับ เป็นมือกลองที่ผมชอบมากตอนสมัยเล่นกลอง ซึ่ง ทุกอัลบั้มของมหาวิษณุออเคสตราเนี่ยมัน beyond มาก ๆ แล้วก็ผมว่ามันเป็นอิทธิพล ของวงดนตรี progressive หลาย ๆ วงหลังจากนี้เป็นต้นมา หลังจากวงนี้เป็นต้นมาผมว่าซึ่ง วงโปรดของผมMars Volta ก็ได้รับอิทธิพลเต็ม ๆ จากมหาวิษณุออเคสตราเช่นกันครับ ฟังตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วก็ไม่เบื่อเลยครับ Bombay Bicycle Club I Had the Blues but I Shook Them Loose เป็นอัลบั้มแรกของ Bombay Bicycle Club นะครับ ซึ่งผมกับภรรยาฟังบ่อยมาก ตอนที่มันออกมาปี 2009 ซึ่ง 2009 The Yers กำลังทำอัลบั้มแรกอยู่พอดี แล้วก็ถ้าใครฟัง Dance in the Dark เนี่ย ผมก๊อปเพลงเพลงหนึ่งในอัลบั้มนี้มาเลยก๊อปวิธีเล่นเพลงเพลงเพลงหนึ่งในอัลบั้มนี้มาเลย ก็ ฟังตั้งแต่ต้นจนจบก็ไม่มีวันเบื่อ เป็นเดบิวต์อัลบั้มที่มีอิทธิพลกับผมมาก
Now it's decision time. Which one will stay? Which one will say goodbye?
อัลบั้มที่อยากนำเสนอครับ แล้วก็มีอิทธิพลกับผมมากเลย The Cure ครับ ทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละว่าผมชอบ The Cure มากทุกชุด แต่ว่าที่ร้านก็มีชุดนี้พอดี ซึ่งเป็นอัลบั้ม Kiss Me Kiss Me Kiss Me ออกมาตอน 1987 ซึ่งเป็นปีที่ผมเกิดพอดี ก็คือ เกิดมา ไม่ร้องไห้ร้อง The Cure เลยครับ <laughs> ล้อเล่นฮะ ก็คือ ชุดนี้มีเพลงโปรดมาก ๆ ของผมคือ Just Like Heaven ซึ่งเป็นเพลงที่ผมให้สัมภาษณ์กับทุก ๆ ที่มาตลอดว่า เพลงนี้แม่งเป็นเพลงเหมือนเพลงประจำตัวฟังกี่ทีก็มีความสุขทุกครั้ง ซึ่งเอาจริงๆ Just Like Heaven เป็นเพลงที่ป๊อปที่สุดแล้วที่อยู่ในอัลบั้ม Kiss Me Kiss Me Kiss Me เพราะจริงๆ อัลบั้มนี้เป็นอัลบั้มที่ฟังยากมาก มันเป็น The Cure ที่ค่อนข้างแบบหนวกหูอะมันเป็น <laughs> กีตาร์ มันแสบแก้วหูมาก แล้วก็ ฟังยากมากแต่เป็นอัลบั้มเหมือนกับมันรู้สึกว่ามันลิงก์กับผมดีตรงที่ว่ามันเกิดพร้อมผม แล้วก็มันมีเพลงที่ผมชอบมากที่สุดในชีวิตเพลงหนึ่ง อีกเพลงหนึ่งที่ชอบมากก็คือ If Only Tonight We Could Sleep ซึ่งรู้จักเพลงนี้ตอน MTV Icon ซึ่ง Deftones เล่นเพลง If Only Tonight We Could Sleep ก็เลยทำให้ ชอบอัลบั้มนี้มากขึ้นไปอีก ทรงอิทธิพลมาก The Cure นะครับอัลบั้มนี้
Just like a dream. Just like a dream.
อีกอัลบั้มหนึ่ง ช่วงนี้ผมฟัง Early Sepultura เยอะมากเลยครับ เยอะแบบเยอะมากๆ เนื่องจากได้เสื้อลายอัลบั้มนี้มา <laughs> คือก่อนหน้านี้เราเป็นแฟน Sepultura แบบทั่วไปเลยแบบ ตั้งแต่เด็กๆก็คือรู้จักจาก Loose Bloody Loose อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จาก Soulfly แต่ว่าไม่ได้ตามแบบงานเก่าๆของ Sepultura แล้วก็งานใหม่ๆ ตอนเปลี่ยนนักร้องไปมากอะไรเงี้ย แล้วก็วันหนึ่งก็เจอเสื้อตัวเนี้ย เราก็ซื้อมาแล้วเราก็แบบคือผมก่อนหน้านี้ผมมีอัลบั้ม Arise มีเสื้ออัลบั้ม Arise แล้วแต่ไม่เคยกลับไปฟังเลยนะ แล้วพอมาเจอเสื้อตัวเนี้ยแล้วแบบเฮ้ยโหมันสวยว่ะอ๋อปกอัลบั้มนี่หว่า Beneath the Remains แล้วก็กลายเป็นว่าช่วงเนี้ยบ้า Early Sepultura มาก อัลบั้มแบบ 4 ชุดแรกแล้วก็รวมถึง EP ก่อนหน้านั้นไอ้พวกแบบ ที่เป็นที่เขาเพิ่งมา reissue กัน Morbid Destination อะไรสักอย่าง ผมกลับชอบ Sepultura ยุคที่เป็นแบบ Thrash เป็น Death อะไรอย่างนี้มากเลยอะแล้วก็มีอิทธิพลในการทำ TORRAYOT ชุดใหม่มากๆ Sepultura ซึ่ง Beneath the Remains เป็นอัลบั้มแรกของ Sepultura ที่ขึ้นมาจากใต้ดินจากวงดนตรีใต้ดินที่อยู่ที่บราซิลมันได้เป็นที่รู้จักทั่วโลก ซึ่งอัลบั้มนี้ก็ชอบมาก ชอบตั้งแต่ต้นยันจบเลย พอผมได้ยินเสียง blast beat ของ Igor แล้วก็ได้ยินเสียงร้องของ Max ผมว่ามันถูกจริตผมมากเลย ผมชอบเสียงร้อง Max มากเลยอะผมฟังวงเมทัลหลายวงนะ แต่ผมรู้สึกว่าผมจูนติดกับ Max Cavalera มากๆทั้งที่บางวงเนี้ยดนตรีก็เหมือน Sepultura นะ แต่ว่าพอมีเสียงร้องของ Max ผมว่า มันกลมกล่อมดี Beneath the Remains ครับ Sepultura ครับ
I want to change my way. It has to be this way. I live my life for myself.
จบแล้ว นี่คือ Alien Pick ของผมเองครับ TORRAYOT ครับ